ไอสารเลววางผลไม้หัวใจหยกสีม่วงแล้วฉันจะตอบแทนคุณด้วยทั้งตัว ชู้คุณพูดมากเกินไป พัฟ ฉันเป็นใครไปลงนรกแล้วถาม คุณเป็นใครคุณสามารถย้ายวงกลมเวทมนต์ที่บุคคลนั้นให้คุณได้หรือไม่ คุณอยากตายยังไงล่ะวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี มันขึ้นอยู่กับคุณ คำราม ยอมแพ้หรือตาย ดีมาก ซูยูมานี่หน่อย นี่คือสัญญาระหว่างสวรรค์และโลกใช่ไหมว่ากันว่ามีเพียงสัตว์ร้ายโบราณเท่านั้นที่สามารถลงนามในสัญญาแบบย้อนกลับได้แต่น้องสาวของฉันทำได้จริงหรือ สัญญาปม ถูกต้องนั่นแหละจบแล้วฉันจะกลับไปนอนแล้ว จากนี้ไปมันจะเป็นสัตว์ร้ายในสัญญาของคุณสัญญานี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณทั้งคู่ ดังนั้นจงฝึกฝนให้ดี รับ ใช่แล้วขอบคุณอาจารย์ โอ้ฉันลืมบอกคุณว่าหากสัญญานี้ลงนามโดยสัตว์ร้ายโบราณมันสามารถยืมพลังจากกฎแห่งสวรรค์ได้ แต่คุณไม่เป็นเช่นนั้นฉันทำได้เพียงระบายความแข็งแกร่งของคุณทั้งหมดเท่านั้น ไอ้สารเลวทำไมไม่รอจนกว่าฉันจะตายก่อนที่จะบอกฉัน ฉันไม่รู้ว่าตรงๆกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้แต่เธอยังโอเคไหม การเดินทางของหมอชั่วร้ายไปยังสุสานของราชาศักดิ์สิทธิ์ในถิ่นทุรกันดารตะวันตกไกลในครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมหมอชั่วร้ายควรจะมีความสุขมากและอาจารย์ก็สามารถผ่อนคลายได้ โดยธรรมชาติแล้วฉันรู้ว่าเนื่องจากเป็นเพียงเรื่องของประสบการณ์จึงไม่แนะนำให้ส่งคนจำนวนมากเกินไปมาติดตามฉันเพื่อดึงดูดความสนใจโดยเปล่าประโยชน์แต่ เหตุใดจึงไม่สร้างเมืองสีดำในถิ่นทุรกันดารทางตะวันตกอันไกลโพ้นปล่อยให้ตรงถงไม่มีใครพึ่งพา คุณไม่พอใจกับความจริงที่ว่าทางตะวันตกไกลออกไปนั้นแห้งแล้งเกินไปและคุณทนไม่ไหวใช่ไหม คุณพึมพำอะไรดังกว่านี้ เมื่อฉันย้อนกลับไปในครั้งนี้ฉันจะสร้างมันทันทีเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปลาในทวีป Zhenyan ทั้งหมดเล็ดลอดผ่านไปได้ อืมเรายังต้องแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดและรีบกลับ ใช่ ผู้เชี่ยวชาญ เราพบที่ตั้งของ ที เอ็น จี Fox แล้วแต่ผู้คนจากสตาร์อาลีอาร์นำหน้าเราไปหนึ่งเก้าคุณต้องการส่งกำลังคนจาก ที เอ็น ดูหรือไม่ แน่นอนว่านี่คือจุดประสงค์ ข้างหน้าด้วยความเร็วเต็มที่เราต้องไปถึงก่อนรุ่งสาง ไม่จำเป็นต้องหากพวกเขาสังเกตเห็นสิ่งใดก็จะทำให้เกิดปัญหา เราต้องไม่ให้ใครรู้ว่าฉันมีวิธีที่จะยืดอายุของฉันได้ไม่ต้องพูดถึงให้พวกเขาตระหนักถึงการดำรงอยู่ของตงถง ผู้ใต้บังคับบัญชารับคำสั่ง ทำไมอาจารย์ดูไม่มีความสุขนัก หากคุณมีบางอย่างในใจก็จะเหมือนกัน คุณกำลังอ่านอะไรอยู่คุณเมาจากเบียร์อมตะหรือเปล่า ใช่เลิกดื่มไปนานแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปดื่มด้วยกันฮ่าฮ่า ไม้เน่าไม่สามารถแกะสลักได้ เรียกหาอันตรายฉันเกือบจะถูกค้นพบ ที่นี่คือไวซิตี้ใช่ไหมมันดีกว่าที่ฉันจินตนาการไว้ หลีกทางซะออกไปให้พ้นทาง ดังก้อง ร้ายแรง เป็นพวกตระกูลหูอีกแล้วลากไอ้โง่มาทรมานเขาทุกวัน แม้ว่าคนโง่จะเป็นลูกชายที่ยังไม่ได้แต่งงานของมิสฮุยออร์ซึ่งถือเป็นความอับอายต่อประเพณีของครอบครัวแต่เขาก็ยังเป็นผู้สืบเชื้อสายโดยตรงได้อย่างไร นับตั้งแต่หัวหน้าตระกูลฮูและนายน้อยคนโตป่วยหนักและผู้อาวุโสคนที่สองของสาขาหลักประกันขึ้นสู่อำนาจตระกูลฮูก็เปลี่ยนไปมาก มันแปลกที่จะบอกว่าคนโง่จะไม่ตายไม่ว่าเขาจะถูกทรมานแค่ไหนก็ตาม ฮ่าฮ่านางนั่นยังไม่ตายสนุกมาก ขยะอะไรมากมาย พี่ชายพรุ่งนี้เอามีดและหนามคลุมพื้นแล้วเล่นใหม่อีกครั้ง ชูหลิงเฟิง มาที่นี่ ไอ้ตัวโต นางบ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วซูยูล่ะทำไมพวกคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ผู้เชี่ยวชาญ เกิดอะไรขึ้นคุณเป็นคนโง่ที่แข็งแกร่งมากแล้วทำไมคุณถึงถูกรังแก ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันไม่สามารถฆ่าได้ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหนก็ตามมันนานมากแล้ว คนชุดดำคนนั้นคือใครจริงๆแล้วคนโง่เรียกเขาว่านาย เมื่อฉันบอกให้ฝึกหนักๆฉันอยากให้เธอสู้และผจญภัย แทนที่จะต้องอับอายขายหน้าและทรมานที่นี่โดยไม่ได้ตอบโต้เลย ฉันฉันผิดไปแล้วอาจารย์อย่าโกรธนะ ไอ้สารเลวกล้าดียังไงมาทำร้ายฉันคุณมันเศษขยะและยังอยากจะวิ่งหนีมานี่และก้มหัวขอโทษจนกว่าฉันจะพอใจ ถูกต้อง มิฉะนั้นคุณและผู้หญิงเลวของคุณจะไม่มีวันก้าวเข้าสู่ตระกูลฮูด้วยซ้ำ คนไร้การศึกษาสองคนนี้คือใคร มันเหม็นคนปากร้ายยังเหม็นอีก คุณกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไร ว้าวกลิ่นเหม็นจริงๆ ฮุยนะคุณไม่มีกลิ่นตัวใช่ไหม อ่า ฉันไม่ได้ กล้าทำสิ่งนี้กับชูหลิงเฟิงคุณรู้ไหมว่าเขาคือใคร เขาคือใครวะ เขาเป็นสมาชิกของสำนักอยู่หวงภาคใต้ของเรากล้าที่จะรุกรานนิกายอยู่หวงและแสวงหาความตายหรือไม่ เขาได้เป็นสมาชิกราชบัลลังก์เมื่อใด ทำไมฉันถึงไม่รู้ล่ะ ชื่อของคุณมีประโยชน์มากกว่าของฉันที่นี่ ดังนั้นให้ฉันยืมมัน ฉันจะไม่ให้ใครยืมชื่อของฉันแบบไม่ได้ตั้งใจเว้นแต่จะมีประโยชน์บางอย่างที่ฉันสนใจ ตกลงคุณต้องการผลประโยชน์อะไร จริงเหรอมันต้องของคุณสิ ตกลงขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะดำเนินการต่อไป ดู อาจารย์คุณได้ทำข้อตกลงอะไรกับเขาหรือเปล่า พี่ชายของฉันเป็นคนฉลาดแกมโกงที่สุดอย่าไปหลงเขานะ คุณคุณบอกว่ามันเป็นอยู่ห่วงเหมือนใครจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องโกหก ผู้พิทักษ์กฎหมายมาแล้วใครจะกล้าทำผิด พระธรรมพิทักษ์ การดูหมิ่นชูหลิงเฟิงกำลังดูหมิ่นอยู่หวงเหมินทุกคนในอยู่หวงเหมินจะลงโทษเขา มา มัดพวกมันไว้กับพาหนะของฉันแล้วลากพวกมันไปรอบเมืองสิบครั้งบาปที่ชูลิงเฟิงต้องทนทุกข์ทรมานจะต้องได้รับการชดใช้เป็นสิบเท่า มีความเมตตา ลากออกไป ถึงเวลาที่จะให้เกียรติสิ่งที่คุณสัญญากับฉันแล้วหรือยัง อาจารย์คุณสัญญาอะไรกับเขา ฉันทำมันแทนได้ไหม สัตว์ร้ายหากเจ้ากล้าโจมตีน้องสาวข้าข้าจะฆ่าเจ้า โอเคจะไม่มีใครมารบกวนเราอีกต่อไปตรงๆมาต่อเลย ตกลงมาปิดตาของคุณ จูฟ ไอ อา ฉันไม่สะอาดอีกต่อไป ตรงๆคุณจะเล่นตลกกับฉันได้ยังไง ถ้าคุณบอกว่ามันเป็นของฉันมันก็เป็นของฉันลูกหมูทั้งตัวก็เป็นของฉันและจูบของเขาก็ก็เป็นของฉันเช่นกันมีปัญหาอะไรไหม แต่ ฉันคิดว่าไม่เป็นไร ผู้เชี่ยวชาญ อย่าส่งฉันไปที่ประตูนั้นฉันจะไม่ไปเอาโทเค็นที่หักกลับมาให้เขา กรุณาหยุดโกรธฉันได้ไหม ฉันก็ไม่ต้องการมันเหมือนกัน เจ้าเด็กโง่คุณรู้ไหมว่ามีกี่คนที่ขอร้องให้เข้าไปในพระราชวังของฉันแต่พวกเขาทำไม่ได้ จริง ฉันเคยเสียใจกับสิ่งที่ฉันสัญญากับคุณเมื่อใดตัวตนของอยู่วงเหมินเป็นเพียงเครื่องรางสำหรับคุณ ด้วยสิ่งนี้มันจะง่ายกว่ามากสำหรับคุณที่จะออกไปข้างนอกในอนาคตคุณยังคงเป็นของฉัน ถูกต้องมันเป็นแค่ในชื่อจากนี้ไปจะมีผู้พิทักษ์ทั่วไปชื่อชูหลิงเฟิงในอยู่วงเหมินที่ไม่สนใจอะไรเลย ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณลุกขึ้นได้ไหมบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณและครอบครัวฮูคุณจะปล่อยให้พวกเขารังแกคุณแบบนี้โดยไม่ขัดขืนได้อย่างไร แม้ว่าแม่ของฉันไม่ได้พูดอะไรเลยตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่ฉันรู้ว่าเธออยากกลับมาเสมอฉันอยากช่วยเธอ ท่านอาจารย์อย่าโกรธเลยถ้าฉันฟังพวกเขาพวกเขาจะปล่อยให้แม่ของฉันกลับมา หยานเนียงเป็นหญิงสาวคนที่สองของตระกูลฮูคุณได้พบกับหัวหน้าครอบครัวหลังจากอยู่ที่นี่มานานหรือยัง ไม่น่าแปลกใจเลยที่ครั้งนี้เมื่อเธอมาถึงถิ่นธุรกันดาระฟาเวสหยานเนียงขอให้ดูแลตระกูลฮูมากขึ้นโดยเฉพาะแต่ไม่ยอมให้อีกฝ่ายรู้ว่าเธอมีอยู่จริง แต่ถ้าตระกูลฮูขับไล่แม่และลูกชายของพวกเขาออกไปจริงๆและตอนนี้รังแกชูลิงเฟงแบบนี้ฉันก็จะทนไม่ไหว ฉันไม่เคยเห็นมันพวกเขาไม่ยอมให้ฉันพวกเขาบอกว่าแม่ของฉันเป็นผู้หญิงเลวและเธอก็ไม่มีคุณสมบัติ ถ้ามันทำให้พวกเขามีความสุขเท่านั้นที่พวกเขาจะพิจารณาพาฉันไปที่นั่น เห็นได้ชัดว่านี่เป็นกลอุบายที่จะหลอกลวงคุณและคุณสามารถเชื่อได้ ฉันไม่ปล่อยให้พวกเขารังแกฉันโดยเปล่าประโยชน์ฉันแอบวางยาพวกเขาทุกคืนเพื่อให้พวกเขาท้องเสีย ยิ่งกว่านั้นพวกเขายังทรมานฉันซึ่งช่วยฝึกฝนร่างกายของฉันด้วยและฉันก็ไม่ได้สูญเสียอะไรเช่นกัน มันจะไม่เกิดขึ้นอีกไปที่ตระกูลฮูกันเถอะฉันมาที่นี่เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับแม่และลูกของคุณ มันบังเอิญว่าสิ่งที่ไปจีนถังพูดถึงนั้นอยู่ในตระกูลหูไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับหลุมศพของราชาศักดิ์สิทธิ์เราจะรู้ทันทีที่เรารู้ ขึ้นเตียงด่วน ใคร ช่วยนายเขากำลังจะตาย มองเข้าไป เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์จะสบายดีไหม ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคนเหล่านั้นในสตาร์อาลีอานไร้ยังอายมากฉันไม่มีความสามารถในการต่อสู้เพื่อเจ้านายของฉันจริงๆอาจารย์เขาล้มเหลวที่จะหลีกเลี่ยงมันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นเขาจึงตกหลุมพรางโดยไม่ได้ตั้งใจ เข้าใจแล้วอย่าส่งเสียงดังนะ โอ้หยุดนะฉันบอกคุณแล้วว่าฉันคอยดูอยู่คราวนี้สถานการณ์ค่อนข้างซับซ้อนและพิเศษ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ ไม่ใช่คุณที่เพิ่งจับฉันเหรอ ฉันไม่ได้พูดหรือขยับเมื่อกี้ คุณเป็นใครออกไป ดูสิอาจารย์อาจารย์เขา ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ